ชื่อน้ำหนุนครับ เป็นนักศึกษาอยู่ปีหนึ่งครับตอนนี้ ปัญหาคือฟันซ้อนเยอะครับ แล้วก็กรามล่างไม่สบกับกรามบนครับคือกรามล่างยื่นค่อนข้างมากครับ ก็คือเหมือนกินข้าวไม่ถนัดครับ แล้วก็พูดไม่ค่อยชัด ก่อนมาเจอที่นี่ครับ ก็ไป ปรึกษาหมอที่อื่นมาก่อนว่าต้องทำยังไงดัดฟันได้ไหม เขาจะบอกว่าดัดเลยไม่ได้ ต้องรอให้โตกว่านี้ก่อนว่าเดี๋ยวคางจะยื่นมากกว่าเดิมครับ แล้วค่อยมาดัดฟันแล้วต้องผ่าตัดกราม พอมาที่นี่เขาบอกว่าทำได้แล้วก็อธิบายให้เราเข้าใจได้ ก็เลยตัดสินใจลองดูครับแต่2 ปีคิดว่าน่าจะกำลังดีแล้วครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนจัดแบบคิดถึงเคสธรรมดาก็จัด3 ปี4 ปีก็มีครับ อย่างคิดว่านี้คิดว่าน่าจะเป็นเคสที่ไม่ใช่เคสธรรมดา2 ปีก็คือน่าจะดีแล้วครับ ดีขึ้นมาพูดก็พูดชัดขึ้นพูดง่ายขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า บุคลิกดูดีขึ้นนะเหมือนหน้าเปลี่ยนด้วยครับจัดฟันจากกรามยื่นก็กรามปกติแล้วนะครับดีใจดีใจมาก เพราะว่า ถ้าไม่ได้ที่นี่ก็คงแบบคิดว่าก็คงต้องรอโตก่อนโตเหมือนที่หมอคนอื่นบอก แล้วก็ต้องไปจัดแล้วก็ผ่าตัดซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงด้วย ถ้าไม่มั่นใจก็ลองมาปรึกษาก่อนได้ครับ ถามว่าคุณหมอว่าต้องอยากได้จัดฟันแบบไหน มีปัญหาให้คุณหมอมาดูครับว่าแบบอะไรเหมาะกับเราอะครับ หมอที่นี่เขาก็ช่วยดูแลครับ